นี่นะครับทุกคน เมื่อคืนช่องนี้ช่องอะไรนะพี่โปอะไรสักอย่างโดนแฮ็กไม่ก็โดนแบนจาก YouTube พอผมกดเข้ามาในช่องเขาช่องเขาก็ยังอยู่นะช่องเขาก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะเมื่อคืนเห็นขึ้น YouTube เต็มเลยว่าช่องนี้โดนแฮ็ก โดนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็สร้างช่องใหม่แต่ช่องเดิมของเขาก็ยังอยู่ นี่เดี๋ยวดูคลิปนี้ด้วย
แค่แฟกคัดสกิม ไล
นี่นะครับช่องก็ยังอยู่ แต่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าช่องก็โดนแฮ็กจริงหรือเปล่าเห็นช่องเดิมก็ยังอยู่เนี่ย ช่องเนี้ย ผมก็ติดตามช่องเขาแล้วไม่ได้เรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ ช่องเขาก็ยังอยู่ช่องเขายังไม่ได้หายไปไหนครับ ช่องก็ยังอยู่
ท่านมิส keyword ก็คือแค่ที
ช่องก็ยังไม่ได้หายไปไหนเลยนะ ช่องก็ยังไม่หายไปไหนนี่ ลงคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดเมื่อวันที่แล้วนะฮะ เห็นไหมไม่ใช่1 ชั่วโมงที่แล้วนะ วันที่แล้วการดู800,000 180,000นะ ต่อครั้ง นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย